ทุกคนค่ะยังอยู่ในนะคะ อารมณ์ของการเก็บดอกฟ้าทะลายโจรนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ใบเขาจะเริ่มหยุดการโตแล้วนะคะทุกคนนะคะ แต่ว่าจะมีช่อดอกขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ อดไม่ได้ที่จะเก็บดอกฟ้าทะลายโจรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนะคะ ดื่มด้วยกันนะคะ เป็นการชงชาค่ะทุกคนนะคะง่ายมากค่ะ เก็บไปเลยค่ะทุกคนนะคะ1ดอก 2ดอก 3ดอก 4ดอก 5ดอก แล้วก็เก็บไปเลยจ้า 9 ดอกด้วยกันนะคะทุกคนนะคะ ไปชงชากันนะคะ ดื่มง่ายๆสบายๆนะคะ ชื่นคอชุ่มใจ ชุ่มใจชื่นคอนะคะทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นหวัดคัดจมูกต่างๆนี่คือหายเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะ ไข้ใดๆต่างๆนะคะ ก็ดีสำหรับสุขภาพเราค่ะทุกคนนะคะ ใครที่เจ็บคออยู่นะคะ และใครที่เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไออยู่นะคะ 9 ดอกพอค่ะทุกคนนะคะ ดื่มชาร้อนๆค่ะ ช่วงบ่ายๆนะคะ ดีต่อสุขภาพของเรานะคะนั่นแหละค่ะทุกคนสุขภาพดีไม่มีขายนะคะ อยากได้ต้องทำเองค่ะทุกคนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ มาดื่มชากันเลยค่ะ